ไปที่ลิเวอร์พูลก่อน
ครับ
นี่ เมื่อวานนี้คุยกับคุณอูนไว้ว่าอาร์เน่อ
ฟอร์มยอดเยี่ยม
สล็อตจะทำสถิติเป็นผู้จัดการทีมที่มาคุมทีมแล้วชนะในนัดเปิดฤดูกาลสองนัดติด
ครับ
ย้อนกลับไปถ้าเกิดคนที่ทำได้ล่าสุดคือแกรมซูเนส
อืม
แต่ล่าสุดเขามีการเปิดสถิติมาแล้วนะคะ ว่าถ้าเป็นการคุมทีมเหย้าและเยือนเยือนและเหย้าอ่ะอย่างเด็กเกมเนี่ยคือเหย้าเยือนเยือนเหย้าอะไรอย่างนี้นะคะสองนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตเป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีเลย ที่ชนะสองนัดเหย้าเยือน
อื
เออเขาก็หาสถิติมาเนาะแต่เมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูบรรยากาศเกมนะก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในแกนแอนฟิลด์นี่คือแบบ
ม
หูยคึกคักคึกเขิมมากนะเป็นการเล่นในบ้านนัดแรกใช่คิดถึง
คิดถึง อืม
เสียงสูงใส่เลยดูสิ
เสียงสูงเอาเขาอันนี้ไม่แปลก ใครก็ต้องคิดถึงทีมไม่ได้เล่นในบ้าน
ใช่ นะคะ แล้วก็เออเป็นเกมแรกของอย่างเป็นทางการของอาร์เน่อ สล็อตในการคุมทีมพรีเมียร์ลีกด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูเกมเมื่อวานนี้นะคะ ก็ก็บอลของอาร์เน่อ สล็อตก็ต่างจากเยอร์เกนคล็อปจริงๆแหละ
ครับ
นะในการเล่นในรูปแบบการเล่นอะไรหลายๆอย่าง
อะไรบ้างครับที่แบบเห็นเป็นรูปธรรมเลยฮะ
คือต้องบอกว่ามันตอนแรกเรานึกว่าบอลเขาจะเร็วกว่าเจอร์เกนคล็อปปรากฏพอไปดูในการเล่นจริงๆอ่ะเขาค่อนข้างเก็บแรงนักเตะอ่ะนึกออกใช่ไหมคือในในในการยืนแล้วแล้วที่เห็นชัดคือเรื่องของการเปลี่ยนตัว
ครับ โอ้ ครับ
กล้าที่จะเปลี่ยนตัวอย่างประเด็นเรื่องเทรนต์เนี่ยอาจจะต้องคุยกันว่า หรือหรือเออเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ พยายามพยายามใช้แท็กติกที่มันไม่ได้กินแรงกันเกินไป แต่มันมีบอลมีจังหวะหนึ่งอ่ะจังหวะที่เล่น
อืม
play แล้วแบบโหจังหวะนั้นถ้าเกิดซาร่าทำเข้าประตูได้นะ
อ๋อสวยมาก
สวยมาก
เออ เออเห็นอยู่
แต่ว่าบังเอิญดันโดนไม่ได้แจ้งเกิดก่อนเลย
แต่ว่าเขาสวนกลับแต่ละลูกน่ากลัวทุกลูกเลยนะ
ใช่ใช่จังหวะสวนกลับนี่คือนี่มากเลย
ได้ประตูเร็วอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ ก็แต่ทีนี้
ก็เดี๋ยวเจอกันนั่นแน่
อันนี้ อะไรเป็นแค่ช่วงเป็นมันคือสองเกมแรก
วันอาทิตย์นี้เจอกัน
อันนี้มันก็ต้องดูกันยาวๆแหละนะ
ใช่ จะพูดให้ฟังอยู่เหมือนกัน
เออ
ว่าก็สตาร์ทดีก็ดีดีแล้ว
ใช่ สตาร์ทดีก็ดีแล้วแต่อย่าลืม
แต่มันก็ต้อง maintain ได้ไง
ว่าตอนนี้อาร์เน่อ สล็อตพอเป็นกุนซือใหม่มาค่ะ เรื่องแท็กติกเรื่องอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้มีใครรู้ว่า เอ้ยเขาจะเล่นแบบไหนอะไรยังไง
แต่บุคลิกเขาเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ใช่บุ
จริงจังเห็นไหม จากยิ้มยิ้ม
บุคลิกเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านี้หรอ
เป็นอยู่แล้ว
เออใช่แต่เรารู้สึกว่าบุคลิกที่เขาบอกเลยก่อนหน้านี้เขาสัมภาษณ์กับ
แหม
เจมี่คาราเกอร์หรือว่าสัมภาษณ์กับ ใช่สัมภาษณ์กับคาราเกอร์นี่แหละที่เขาบอกคือตัวเขาไม่ใช่คนสไตล์แบบมาทำ fist pump มาแบบ
อ่า
โหยแบบออกท่าทางเยอะๆ
ใช่
คือไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เขาไม่ใช่แบบนั้นเขาอยาก
แค่ตอนแรกมายิ้มไง
เออเขาก็จะแบบเดินแบบขอบคุณบอกไม้บอกมืออะไรอย่างเงี้ยนิ่งๆหน่อย
อ่า ยิงเข้ายังไม่ค่อยดีใจเลยเนาะ
มีลูกที่โบยิงเข้าดีใจเออก็เมื่อวานลิเวอร์พูลได้ประตูจากเอ่อดีอาร์สโอ้โหจังหวะดีอาร์สสวนกลับนี่ก็
เออ ลูกแรกก็เฉยๆเร็วมากนะ
โชต้าดีอาร์สเนี่ยบอกเลยนะคะ ถ้าเล่นกันได้อย่างนี้นะกักโปกับนูนเยสนี่มีมองหน้ากันเลยนะ ว่าเฮ้ย แบบเขาดีอาร์สที่คือวิ่งแบบวิ่งกันไม่ต้องมองอะ
อืม
โชต้าก็คือส่งแบบวิ่งไปแกวิ่งไปเลยเดี๋ยวฉันส่งให้เออมันมันมันลูกแรกก็ดีมาก
ใช่รู้ใจมาก อืม
แล้วก็ลูกที่โมยิงได้อะก็ดีนะคะ แล้วก็มีอีกอีก play หนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดลูกนั้นอะเป็นประตูนะจะเป็นการแบบทำแบบ
ขึ้นเกมอย่างสวยเลย
อย่างสวยเลย
อืม
นะคะ แล้วก็คนที่เปลี่ยนไปในการการมาของอาร์เน่อ สล็อตนะ ที่มองว่าดีขึ้นคือโซบอสไล กับอีกคนหนึ่งกราเวนเบิร์กก็ก็ก็ดีนะในความรู้สึกเนี่ย
หมายถึงว่าโซโบสไลดีขึ้น
ดีขึ้น
จาก
เราอันนี้เราเราบอกไม่ได้ว่าเพราะมันมีช่วงเขาฟอร์มตกในช่วงอยู่กับคล็อปแต่มาตอนเนี้ยโซโบโดเล่นดีเนี่ยเห็นว่าคุณวัชชัยก็บอกเก็บบอลบางบอลดี
คล็อปเหรอฮะ อ๋อใช่ ครับ
แต่ช่วงท้ายเกมก็ออกแนวติดชึ่งนิดนึงแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อย
อืมต้นซีซั่นอยู่เนาะ
<laughs> ตอนเปลี่ยนเออใช่นะคะก็เป็นเกมที่ถามว่าน่าประทับใจไหมกับลิเวอร์พูลคือมีจังหวะที่ตื่นตาตื่นใจ
อืม
หลายแบบ
ครับ
แล้วก็ที่แต่มันต้นฤดูกาลมากๆไงมันก็ต้องรอดูยาวๆว่า
อืม
จะยังจะยังไงอะนะคะอืมอ่ะ
อ่ะทีนี้ประเด็นเรื่องเทรนด์ล่ะ
ที่นี่อ่าใช่มันมีประเด็นนิดนึงก็คือเทรนต์เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวนะคะแล้วก็มีอาการแบบงอนอะแบบหน้าตาไม่ happy เลยจนกระทั่งกล้องก็จับไปที่ข้างสนามเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตก็ต้องเดินไปนั่งแล้วก็เหมือนไปพูดอะไรกับเทรนต์นะคะแต่พอหลังหลังเกมตอนที่เดินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูโอเคนะแล้วก็เทรนต์เองก็โพสต์ภาพบน social media เป็นรูปยิ้มแล้วก็แบบว่าเออก็ก็โพสต์ดูไม่มีอะไรแล้วแต่จังหวะนั้นก็คงเข้าใจแหละว่าหงุดหงิดเพราะว่าเขาก็อยากจะลงเล่นเนี่ยหน้าตาโชต้าต้องเข้ามาแบบเอ้ยไอ้น้องไอ้น้องอย่างอน
อือฮึ
<laughs> แต่สล็อตเองให้สัมภาษณ์หลังเกมเรื่องนี้ค่ะประเด็นนี้เขาก็บอกว่าคือเรื่องการเปลี่ยนตัวเทรนต์เนี่ยเราต้องการเขาทั้งฤดูกาล
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นการจัดการมันเป็นเรื่องของการหมุนเวียนนักเตะ
อืม
นะก็คือก็ต้องแบบเหมือนมีการเปลี่ยนตัวบ้าง
ต้นซีซั่นถ้าไปแบบโอ้โหซัดเลยเนี่ยมีโอกาสเจ็บจริงๆนะ
ใช่ใช่แล้วอย่าลืมว่าเทรนต์เองก็กรำมาตั้งแต่ช่วงช่วงช่วงพักนี่ก็ไม่ได้พักแล้ว
อ่ายูโรก็ถือว่าเล่นอยู่อ่ะอืม
ถูกไหมยูโรก็เข้าจนถึงรอบแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการง่ายๆเลยเราต้องการเขาทั้งฤดูกาล
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ใครถ้าได้ดูสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตนะเราชอบตรงเขาไม่ตายไม่อ่ะป๊อป
อ๋อเหรอฮะ
โอ้เป็นกุนซือไม่ตายคือคล็อปแบบไม่ตายไม่แต่เวลาพูดเนี่ยบางทีเขาก็จะมีแบบ อารมณ์หรือว่าพูดไปเรื่องอื่นบ้างแต่อาร์เน่อ สล็อตนี่คือถามแล้วตอบอะไรคือตอบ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 
อืม
ไม่ตายไม่จริงมีนักข่าวถามหลังเกมเรื่องวาตารุเอนโดด้วยว่า
อือฮึ
วาตารุต้องทำตัวยังไงที่จะได้ลงมากกว่านี้ อาร์เน่อ สล็อตบอกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับนักเตะอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับคู่ต่อสู้คุณเป็นใครด้วย
อืม
คู่ต่อสู้คุณเป็นใครและคุณจะต้องใช้นักเตะยังไงและเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะต้องการนักเตะจำนวนแค่ไหนในการเล่นแต่ละเกมหมายถึงว่าไปเรื่อยๆมันจะต้องมีทัวร์นาเมนต์อะไรอยู่รออยู่ข้างหน้าอยู่บ้างเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการหรือว่าการเลือกนักเตะให้แบบ
ครับ
คือจะใช้เขายังไงอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
อืม ครับ
คือก็ไม่ได้ blame ว่าเฮ้ยเขาต้องไปพัฒนาตรงนั้นตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่มันมองว่าคุณต้องมองในมุมกลับกันด้วยว่าคู่แข่งคุณคือใคร
อืม
จะมีอะไรอยู่ข้างหน้าอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
แต่ก็ต้องรอดูยาวๆแหละเออ
อืม ครับ
คุณนรินทร์บอกดีไปหมดนี่ด่า <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็พูดตามตามสถานการณ์ตอนนี้สองเกมแรก
อะไรฮะ อ่ะครับบอลชนะมันก็พูดได้แหม
มันดีก็ต้องดีอ่ะใช่ป่ะ
แล้วก็มีซาร่า
อ่า
แซงล็อบบี้ฟาวเลอร์เหรอฮะขึ้นอันดับห้าในแอนฟิลด์
ใช่ค่ะ อืม ก็คือโมซาร่าเนี่ย
ประตูที่ยิงในแอนฟิลด์มากที่สุด
<laughs> ซาร่าเนี่ยต้องบอกว่า เราอะรู้สึกเหมือนกันนะว่าเราอยากให้เขาอยู่ต่อตอนนี้นะ
ครับ
คือโดยสถิติ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดในหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะเนี่ย
ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ คือล่าสุดเนี่ยโมซา
โอ้ my god
ลาห์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ยิงเบรนท์ฟอร์ดมากที่สุด หก ประตูนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอยู่อันดับ
อืม
ห้า ของนักเตะลิเวอร์พูลที่ทำประตูในแอนฟิลด์มากที่สุด
ครับ
รวมทุกรายการเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู แซงร็อบบี้ฟาวเลอร์เรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่ายังห่างเอียนรัชอันดับหนึ่งอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ประตู
อืม
นะคะ ก็
อันนี้คือยิงในแอนฟิลด์ใช่ไหมฮะ
คือ ใช่ยิงในแอนฟิลด์
อ่า
อืม
ครับ
สุดยอดเนาะ
เอลัชหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เรื่องของฟานไดค์ให้สัมภาษณ์หลังเกม คือเขาก็บอกว่าเอ่อตัวเขาเองเนี่ยใจเย็นมากๆ อยากจะลงเล่นในฤดูกาลนี้ให้ได้มากที่สุด และเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญ
อืม
เป็นต้องการเป็นส่วนสำคัญ เขาเป็นกัปตันทีมของทีมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนคือการที่บอสใหม่มาเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายๆอย่าง รูปแบบการเล่นหรืออะไรที่เราจะต้องศึกษากันมาก
ครับ
บางทีซ้อมก็ต้องเพิ่มเวลาด้วยนะ มีการเพิ่มเวลาการซ้อมด้วย อันนี้ อันนี้เป็นไอซองเบเกอร์บอกมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามการเขาต้องการอะไรผมอยู่ที่นี่เพื่อที่จะตอบสนองกับสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
เพราะในฐานะกัปตันทีมเนาะ
ครับ
แล้วเอ่อเรื่องของสัญญาเนี่ยเขาใจเย็นมากๆ เพราะว่าเขาต้องแบบเขาอยากเล่นในทั้งฤดูกาลนี้อ่ะแล้วก็หวังว่าจะเป็นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปีหน้าเราจะได้เห็นกัน
อืม
ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมัน แต่คือถ้าเอาตัวเต็มๆที่เขาพูดอ่ะนี่นะก็มองว่าเขาเขายังรู้สึกว่ามันก็อยู่ในช่วงการเจรจาแหละว่าจะยังไง
อืม
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือในฐานะกัปตันทีมก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นผู้นำในกลุ่มผู้เล่นนักเตะอ่ะ
อืม
อืม
แหมตอนนี้ใน live chat นี่คุยเรื่องอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ใหญ่นะ ว่าก่อนหน้าก็ในช่วง
<laughs>
pre-season ก็โดนโยงข่าวกับเรอัลมาดริด
ใช่ใช่
แล้วก็จูดเบลลิงแฮม
แล้วมันดันมีข้อความที่เทรนต์ที่เป็นข่าวออกมาไงว่าเทรนต์บอกว่าอยากจะให้การต่อสัญญาของเขาอ่ะการ
อ่า อือฮึ
ในเรื่องสัญญาของเขาเนี่ยเป็นข้อมูลความลับส่วนตัวเพราะว่าอยากจะให้เกียรติกับสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็ก
ครับ อือฮึ
พอประโยคนี้มันฟังอ่ะมันออกจะแนวไปทางโซนลบมากกว่าโซนบวก
ตอนแรกเห็นคุณมั่นใจไหมแล้วตอนนี้คุณยังมั่นใจอยู่ไหม
ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมั่นใจ
เอาจริงๆเขาแหมจาก normal lad นะ จากคำพูดเขาอะ
แต่เขาควรจะต้องเขาก็คงจะต้องอยู่แล้วเมื่อวานนี้มีเจ้าของทีม
อืม
นี่ก็ไปไปดูด้วยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไปดูด้วย ก็เดินไปเดินเข้าสนามไปกับกับ
ครับ
ซี อี โอ อ่ะ
อืม
ปรากฏว่าก็มีคนถามว่าเอ๊ะนี่จะเซ็นใครไหม
อ่า
ไม่ตอบเดินเดินเข้าสนามไปจะเซ็นใครไหม
ไม่พูด อืม
Any signing
อืม
no เงียบ
ครับ อืม
<laughs> ไปถามจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไม่ได้หรอกเขาให้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดดูแลไปแล้ว
อ่า